ถ่ายทอดแม้แต่ญาณทัศนะให้ด้วย ต้องมีของเล่นต้องมีเครื่องมือ ร่างกายนี้เป็นเครื่องมือของจิต เสียงนี้เป็นเครื่องมือของจิตมโนภาพเป็นเครื่องมือของจิตอารมณ์เป็นเครื่องมือของจิต ความทรงจำเป็นเครื่องมือของจิตแม้แต่ที่รับรู้อยู่นี่ก็เป็นเครื่องมือของจิต พระอาจารย์อาศัยของเล่นเหล่านี้แหละเครื่องมือเหล่านี้มาฝึกให้มันละเอียดขึ้น สอนผู้คนในกลุ่มให้มีญาณทัศนะละเอียด เรียกว่า มีอภิญญา ทุกคนจะต้อง เห็นดวงจิตทั้งหมดทุกคนจะต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรากล่าวไว้ <laughs> ต้องเห็นให้หมดอดีตเป็นแบบนี้ พวกเราต้องเห็นให้หมด แล้วก็ได้ไปรู้ว่าอ๋อ พาพวกเราไปเห็นนั่นแหละให้พวกเราเป็นพยาน เพราะพระอาจารย์รู้อยู่คนเดียวมันไม่มีใครเป็นพยาน พระอาจารย์ต้องมาสร้างพวกเราให้เห็นตามพวกเราจะได้เป็นพยานให้พระอาจารย์เหมือนที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายสร้างพยานขึ้นมาก่อน พอพระองค์มีพยานแล้วทีนี้ก็พระองค์ก็ แสดงธรรมได้เต็มที่หน่อย เหมือนกันพระอาจารย์นี่จะได้ประกาศธรรมได้เต็มที่หน่อย ถ้าพระอาจารย์มาซัดอยู่คนเดียวโอ้ย <laughs> พระอาจารย์จะลำบากเกินไป พระอาจารย์ก็เลยสร้างพวกเราให้มีของเล่นที่ละเอียด แล้วพวกเราจะได้เห็นว่าจิตบริสุทธิ์เป็นแบบไหนมันใสยังไงดวงจิตทั้งหลายที่เวียนว่ายในวัฏฏะเขาติดอะไรทำไมเขามีมากมายมหาศาล เนี่ยพวกเราได้ไปลื้อกันทีนี้ตัวว่าพวกเราแบบโอ้โหสนุกมากช่วงใหม่ๆลื้อกันเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งสนุกทั้ง อัศจรรย์ เนี่ยและทุกวันนี้ก็เป็นอัตโนมัติละมันง่ายละมันสะอาดมากมากละ อ่ะทีนี้ก็นี่คือประเด็นว่าเหตุใดทำไมพระพุทธเจ้าทั้งหลายถึงยังลื้อไม่หมด เนื่องด้วยว่าองค์ความรู้ในยุคเก่าก่อนนั้นเป็นองค์ความรู้ไม่เหมือนตอนนี้นะตอนนี้เทคโนโลยีทุกอย่างมันรู้มากเลยนะ มันสอนพวกเรามาแต่เราเกิดมาเลย ว่ามันไม่ได้มีแค่โลกใบนี้ มันมีนอกโลกนอกจักรวาลเป็นอนันตจักรวาล